คนขับรถขยะยืนยันว่านธนกฤตไม่มีอาการมึนเมาในวันเกิดเหตุชนพังยับ จากกรณีนักร้องดังว่านธนกฤตขับรถเก๋งพุ่งชนท้ายรถเก็บขยะอย่างจังที่บริเวณถนนกรุงเทพนนท์มุ่งหน้าแยกติวานนท์จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายตามลำตัวและขาทั้งสองข้าง เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแพทย์ต้องนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินเมื่อช่วงเช้ามืดเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 7 พฤศจิกายน และเมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 7 พฤศจิกายนว่านนักร้องชื่อดังได้เดินทางมาพบพันตำรวจตรีชิตพงศ์สารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีเพื่อสอบปากคำอย่างละเอียด โดยนักร้องหนุ่มได้พูดคุยกับผู้เสียหายทางโทรศัพท์ว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่ารักษาพยาบาล และการสูญเสียโอกาสในการทำงานในช่วงที่ต้องหยุดงานให้กับพนักงานทั้งสองคน คืบหน้าล่าสุดเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 8 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสอบถามนายสุเทพรัตน์ขุย อายุ 49 ปี คนขับรถเก็บขยะคันดังกล่าว เผยว่าวันเกิดเหตุออกไปเก็บขยะตามปกติ ขณะเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ท้ายรถ 3 คน แต่โดนชนเพียงแค่ 2 คน เพราะอีกคนเดินออกมาก่อน ตอนนี้คนเจ็บผ่าตัดแล้วเมื่อคืน 1 คน ส่วนอีกคนหมอให้กลับมาที่บ้าน ส่วนทางคู่กรณียืนยันรับผิดชอบทั้งหมด คาดว่าคู่กรณีไม่ได้มีอาการมึนเมา ตนเห็นพูดคุยปกติ หลังจากขับรถชนก็ลงมาถามไถ่และขอโทษคนเจ็บ